بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا بكم إلى الحلقة الأولى في اللغة العربية فدرسنا اليوم ندرس موضوع أسماء الإشارة. สวัสดีครับในวันนี้เราจะเรียนภาษาอาหรับเรื่องอัสมาอัลอิชาเราะห์นะครับอัสมาอัลอิชาเราะห์ในภาษาไทยก็คือคำนามที่ใช้เพื่อชี้คำนามต่างๆนะครับ ซึ่งในภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า this that these those นะครับในที่นี้อัสมาอัลอิชาเราะห์ในภาษาอาหรับนั้นมีความแตกต่างจากภาษาอื่นๆเนื่องจากว่าภาษาอาหรับมีสองเพศด้วยกันนะครับก็คือ เพศผู้หรือว่าผู้ชายกับเพศเมียหรือว่าผู้หญิงนะครับ ดังนั้นเราลองดูในที่นี้นะครับ เราดูนะครับรูปนี้เป็นรูปของอูฐนะครับอูฐในภาษาอาหรับก็คือ นะครับอูฐในภาษาอาหรับก็คือจามาลุนนะครับจามาลุน ซึ่งจามาลุนเนี่ย ในภาษาอาหรับ ในภาษาเราเรียกว่าอูฐนะครับ จามาลุนเนี่ยเป็น สัตว์เพศผู้นะครับ สัตว์เพศผู้ดังนั้นเวลาเราจะบอกว่านี่คือ อูฐนะครับเราใช้คำว่าฮาซา ฮาซา ฮาซาจามาลุนนี่คืออูฐนะครับนี่คืออูฐ สิ่งที่สำคัญในตรงนี้ก็คือเราต้องดูว่าจามาลุนเนี่ยเป็นเพศ ผู้หรือว่าเพศเมียนะครับ และก็จามาลุนมีกี่ตัวตรงนี้จามาลุนมีตัวเดียวนะครับ จามาลุนมีตัวเดียวและเป็นเพศผู้ดังนั้นเราใช้อัสมาอัลอิชาเราะห์ที่เรียกว่าฮาซา ฮาซาจามาลุนนะครับอ่ะเราลองมาดูรูปอูฐอีกตัวหนึ่งนะครับอูฐแต่อูฐตัวนี้มันแตกต่างกับอูฐตัวนี้นะครับอูฐตัวเมียในภาษาอาหรับเรียกว่า นากอตุน นากอตุนดังนั้นเวลาเราจะเรียกว่านี่คืออูฐตัวเมียเราก็ต้องบอกในภาษาอาหรับว่าฮาซิฮินากอตุนฮาซิฮินากอตุนฮาซิฮิคือนี่คืออูฐตัวเมียฮาซากับฮาซิฮิมีความหมายเดียวกันนะครับก็คือแปลว่านี่คือแต่ต่างกันที่นะครับ จามาลุนเป็นเพศผู้ซึ่งภาษาอาหรับเรียกว่าอัลมุซักกะอัลมุซักกะเราจึงใช้ฮาซา อิสมอิชาระห์ลิลมุซักกัรอัลมุฟรัดนะครับสำหรับนากอนั้นเป็นชื่อของอูฐตัวเมียนะครับซึ่งในภาษาอาหรับเรียกว่าอัลมุอันนัสอัลมุอันนัสเราจึงใช้อัสมาอัลอิชาระห์ที่ว่าฮาซิฮิฮาซิฮิซึ่งฮาซิฮินั้นจะใช้กับ สัตว์ตัวเมียตัวหนึ่งที่เป็นผู้หญิงนะครับอ่าในทีนี้เราลองมาดูนะครับเวลา นะครับอิซันจามาลุนฮุนานะครับจามาลุนมุซักกัรอัมมุอันนัสจามาลุนมุซักกัรอัมมุอันนัส นะครับจามาลุนมุฟรัดมุซักกัร คำถามว่าจามาลุนมุซักกัรอัมมุอันนัสคำว่าจามัลเนี่ยเป็นเพศผู้หรือว่าเพศเมียนะครับคำตอบก็คือมุฟรัดมุซักกัรเป็นเอกพจน์ของเพศผู้นะครับก็คือเพศผู้ที่มีตัวเดียวนะครับดังนั้นเขาบอกว่าบิอัยชัยอินอัชรนาอิลัยเราจะใช้ชี้กับคำไหน เราจะใช้ชี้กับคำไหนนะครับในทีนี้คำตอบก็คือฮาซาฮาซานะครับอ่าเราลองมาดูทางนี้นะครับคำว่านากอเนี่ยคำถามว่ามุซักกัรอัมมุอันนัส เป็นเพศผู้หรือว่าเพศเมียนะครับ คำตอบก็คือมุฟรัดมุอันนัสนะครับเป็นเอกพจน์ที่เป็นเพศเมียนะครับดังนั้นเขาก็ถามว่าบิอัยชัยอินอัชรนาอิลัย เราจะชี้ สัตว์นี้หรือว่าคำนี้โดยใช้คำอะไรนะครับคำตอบก็คือฮาซิฮิฮาซิฮิอ่านะครับอ่าเราลองมาดูนะครับ รูปภาพอื่นนะครับภาพนี้เป็นภาพเด็กผู้ชายสองคนนะครับผู้ชายสองคนนะครับภาพนี้เป็นผู้หญิงสองคนนะครับเราลองมาดูนะครับในที่นี้คำว่า เด็กในภาษาอาหรับก็คือวะลาดุนถ้าเอกพจน์ก็คือวะลาดุนแต่ในที่นี้มีสองคนนะครับในภาษาอาหรับก็เพิ่มอลิฟนูนเพิ่มอลิฟนูนในที่นี้ก็เป็นวะลาดานวะลาดานแปลว่าเด็กชายสองคนนะครับเวลาเราจะบอกว่านี่คือเด็กชายสองคนนะครับ อัสมาอัลอิชาเราะห์ที่เราจะใช้ก็ต้องใช้คำว่าฮาซานีฮาซานีเพราะฮาซานีนี่เป็น เป็นอะไรครับเป็นคำนามที่ใช้ชี้นะครับเพศผู้หรือว่าผู้ชายสองคนซึ่งตรงกับตรงกับภาพแสดงที่มีผู้ชายสองคนนะครับวลาดานนะครับอ่าดูตรงตรงนี้นะครับภาพนี้เป็นภาพผู้หญิงหรือว่าเด็กหญิงนะครับสองคนนะครับ เด็กหญิงในภาษาอาหรับก็คือเบนตุนเบนตุนนะครับถ้าสองคนก็คือเราเพิ่มอลิฟเข้าไปก็เป็นเบนตานีเบนตานีนะครับถ้าเราจะบอกว่านี่คือเด็กผู้หญิงสองคนนะครับเราจึงต้องใช้คำอัสมาอัลอิชาเราะห์ที่บ่งชี้ถึงเด็กหญิงสองคนหรือว่าผู้หญิงสองคนซึ่งในภาษาอาหรับก็จะเป็นคำว่าฮาตานีฮาตานีนะครับเบนตานีฮาตานีเบนตานีนี่คือเด็กหญิงสองคนนะครับนี่คือเด็กหญิงสองคนนะครับดังนั้น นะครับถ้าผู้ชายสองคนก็คือใช้ฮาซานีถ้าผู้หญิงสองคนว่าเด็กหญิงสองคนใช้ฮาตานีฮาซานีวะลาดานีฮาตานีเบนตานีนี่คือเด็กชายสองคนนี่คือเด็กหญิงสองคนนะครับอ่าเราดูแล้วนะครับก็คือเอกพจน์เพศผู้หรือว่าผู้ชายกับเอกพจน์เพศเมียหรือว่าผู้หญิงอ่าในที่นี้ก็คืออ่าทวีพจน์นะครับมุซันนะมุซันนะในภาษาอาหรับเรียกว่ามุซันนะมุซันนะเพศผู้หรือว่าผู้ชายนะครับสองคนกับมุซันนะมุอันนัสนะครับ ก็คือทวีพจน์ที่เป็นผู้หญิงหรือว่าเพศหญิงนะครับสองคนนะครับ อ่าคำถามมีว่าวะลาดานมุฟรัดอัมมุอันนัสอัมจัมคำว่าคำว่าวะลาดานเนี่ยเป็นเอกพจน์หรือว่าทวีพจน์หรือว่าพหุพจน์นะครับคำตอบก็คือนะครับเป็นมุซันนะมุซักกะมุซันนะมุซักกะเป็นผู้ชายนะครับสองคนเป็นผู้ชายสองคน คำถามถามว่าบิไอชัยอินอัชรนาอิลัยบิไอชัยอินอัชรนาอิลัยเราจะใช้ชี้กับคำไหนเราจะใช้ชี้กับคำไหนคำตอบว่าฮาซานีฮาซานีดังนั้นเวลาเราจะบอกว่านี่คือเด็กชายสองคนเราก็ต้องใช้คำว่าฮาซานีวะลาดานีฮาซานีวะลาดานีนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเบนตานีมานาอูฮูคำว่าคำว่าเบนตาเนี่ยเป็นประเภทไหนนะครับคำตอบก็คือมุซันนะมุอันนัสก็คือผู้หญิงสองคนนะครับผู้หญิงสองคนก็ถามว่าไกฟะอัชรนาอิลัยเราจะชี้ กับผู้หญิงสองคนนี้อย่างไรครับในที่นี้ก็ตอบว่า ใช้คำว่าฮาตานีฮาตานีนะครับ ดังนั้น ต่อไปนะครับ เราลองดูนะครับตรงนี้มีผู้ชายสามคนเด็กชายสามคนนะครับตรงนี้คือเด็กหญิงสามคนคำว่าสามคนในที่นี้ไม่ใช่ไม่เฉพาะสามคนนะครับก็คือสามคนขึ้นไปก็คือให้เป็นพหุพจน์พหุพจน์ในภาษาอาหรับก็คือที่บ่งชี้ถึงสามขึ้นไปนะครับตรงนี้สาม สามนะครับตรงนี้ก็สามที่สำคัญก็คืออย่างน้อยสุดก็คือสามเราเรียกว่าจามะจามในที่นี้ คำว่าวาลาดอนที่เราบอกว่าเอกพจน์ตะเกีย ถ้ามุซันนะก็คือวาลาดานถ้าเป็นจัมก็คือเอาลาเอาลาในที่นี้ คำถามมีว่าเอาลา มุฟรัดอัมมุซันนะอัมจัมคำว่าเอาลาเนี่ยเป็นเอกพจน์หรือว่าทวีพจน์หรือว่าพหุพจน์ครับคำตอบก็คือจัมมุซักกะรจัมมุซักกะรก็คือเป็นพหุพจน์สำหรับผู้ชาย เขาจะถามว่าบิไออาดาอัชรนาอิลัย เราจะใช้เครื่องมืออะไรในการชี้คำนี้นะครับคำตอบก็คือฮาอุลาอีฮาอุลาอีดังนั้นเวลาเราจะบอกว่าพวกเขาเป็นเด็กชายเราก็ใช้คำว่าฮาอุลาอีเอาลาฮาอุลาอีเอาลาสังเกตดูให้ดีนะครับคำว่าเอาลาเนี่ยเป็นจัมตักซีรเป็นจัมตักซีรนะครับ ดังนั้นบอกว่าพวกเขาทั้งหลายนั้นเป็นผู้ชายพวกเขาทั้งหลายนั้นเป็นผู้ชายนะครับอ่านี่คือพวกเขาทั้งหลายนั้นเป็นผู้ชายฮาอุลาอีบานาคำถามนี้ว่าครับบานาเนี่ยเป็นคำที่อยู่ในประเภทไหนบานาเป็นคำที่อยู่ในประเภทไหนคำว่าบานาเป็นพหูพจน์นะฮะก็คือญามมุอันนัสญามมุอันนัสเป็นพหูพจน์ของเพศหญิงนะครับ ซึ่งมาจากคำว่าเบนต์เบนต์ พหูพจน์ของเบนต์ก็คือบานาดังนั้นบานาเป็นพหูพจน์ของเพศหญิงนะครับคำถามว่าไกฟะอัชรนาอิลัยไกฟะอัชรนาอิลัย คำตอบก็คือฮาอุลาอีดังนั้นเราต้องใช้ฮาอุลาอีกับผู้หญิงหลายคนสรุปแล้วนะครับถ้า ถ้าหลายคนหรือว่าเป็นพหูพจน์ผู้หญิงกับผู้ชายเราจะใช้อัสมาอัลอิชาเราะห์คำเดียวกันก็คือฮาอุลาอีกับฮาอุลาอีไม่ถึงใช้ฮาอุลาอีกับเอาลาและฮาอุลาอีกับบานาครับ ครับในวันนี้เราขอจบ การเรียนการสอนของเราในเรื่องเกี่ยวกับอัสมาอัลอิชาเราะห์แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะต่ออัสมาอัลอิชาเราะห์ในบทต่อไปนะครับวันนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์